เมื่อวานนี้ไปเจอทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะท่านทางด้านของคุณทวีเนี่ยเข้าร่วมงานประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตแต่ก็ถูกถามประเด็นนี้ด้วยโดยเจ้าตัวก็บอกค่ะว่าจะได้พิจารณาอยู่โรงพยาบาลต่อหรือไม่ขึ้นอยู่กับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่จะต้องไปดูความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษาตัวคุณทักษิณส่วนประเด็นเรื่องของการพักรักษาตัวนอกเรือนจำเบื้องต้นกรณีที่เกิดขึ้นยังไม่มีระเบียบการคุมขังนอกเรือนจำมีเพียงในส่วนของกรมราชทัณฑ์ที่จะดำเนินการในเรื่องนี้เพราะหลักการเนี่ยสิ่งสำคัญทางด้านของพันตำรวจเอกทวีนะบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่าเรื่องของนักโทษล้นเรือนจำต้องเข้าไปแก้ในส่วนนี้เช่นการแยกผู้ต้องขังเด็ดขาดออกจากผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างการพิจารณาคดีของศาลโดยอาศัยการออกกฎกระทรวงตามมาตรา แปดสิบเก้าทับหนึ่ง ว่าให้เป็นดุลพินิจของศาลโดยในการไต่สวนอาจจะไม่ต้องนำผู้ต้องหาที่อยู่ระหว่างการพิจารณาให้เข้าเรือนจำและอดีตนายกทักษิณก็ไม่เข้าเกณฑ์นี้ด้วยเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยถือว่าเป็นผู้ต้องขังเด็ดขาดไปแล้วซึ่งในกรณีแก้ปัญหานักโทษล้นเรือนจำถ้าเกิดทำได้ก็จะสามารถลดจำนวนผู้ต้องขังได้ สามหมื่น รายแล้วทางด้านของพันตำรวจเอกทวีบอกว่าต้องไปดูกฎหมายในเรื่องของกฎหมายระดับรองกฎกระทรวงต่างๆสิบฉบับที่ยังไม่พิจารณาก็ต้องไปตรวจสอบส่วนประเด็นของคุณทักษิณที่หลายคนจับตาว่าหลังจากนี้จะมีการอนุญาตอีกหรือเปล่าให้คุณทักษิณนอนพักรักษาตัวครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วจะเป็นยังไงต่อทางด้านของพันตำรวจเอกทวีอธิบายแบบนี้ค่ะว่าถ้าไปดูตามระเบียบกฎกระทรวงทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะจะเป็นผู้พิจารณาความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษามีสองส่วนนะคะคุณผู้ชมมีแพทย์โรงพยาบาลตำรวจแล้วก็มีแพทย์ของราชทัณฑ์พอมีการพิจารณาความเห็นแล้วเนี่ยก็จะต้องทำรายงานมายังปลัดกระทรวงยุติธรรมก่อนที่จะเสนอมายังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งก็คือตัวคุณทวีเองซึ่งตรงนี้ก็ย้ำนะคะว่าจะต้องยึดความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาเป็นหลักว่ามีเหตุผลเพียงพอต่อการนอนพักรักษาตัวภายนอกเรือนจำต่อหรือเปล่าแล้วก็มีการระบุย้ำประเด็นนี้ด้วยเมื่อวานนี้คุณทวีย้ำนะคะว่าคุณทักษิณและครอบครัวยังไม่ได้มีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษครั้งที่สองแต่อย่างใดยังคงยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ
ในในกฎหมายเนี่ยเขาเขียนแต่ว่าเป็นอำนาจของอธิบดี และอธิบดีรายงานเป็นลายลักษณ์อักษรให้รัฐมนตรีทราบและจริงๆก็ไม่ใช่อำนาจของอธิบดีราชทัณฑ์เป็นอำนาจของแพทย์เป็นเป็นระเบียบก็บอกว่าเพื่อมันตั้งการฟื้นฟูการอะไรเนี่ยเป็นระเบียบที่แต่ว่าระเบียบจะต้องไม่
ย้ำอีกครั้งที่คุณทวีชี้แจงก็คือการที่คุณทักษิณจะได้นอนพักรักษาตัวต่อไปอีกหรือเปล่าอำนาจอยู่ในส่วนของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ค่ะที่จะต้องไปพิจารณาคำพิจารณาจากแพทย์ที่รักษาอีกทีหนึ่งนะคะ